ตื่นมาก็สดใส ชอบเวลาที่เขาตื่นนอนมากๆ เหนื่อยไหมคะแสนดีเอาความสดใสมาแจกนะคะ เออเอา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  อะ เอาแสนดีเอาความสดใสมาแจกพี่ๆค่ะทำงานเหนื่อยไหมคะ แม่ก็หมุนตามเดี๋ยววันนี้แม่ไปถ่ายหนังตอนตอนกลางคืน ตอนนี้ไม่มีใครอยู่บ้านเลย <laughs> เพราะว่าเขาไปธุระกันหมด เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อก็กลับมาแล้วก็ ไปถ่ายหนังกัน บ้านเงียบนิดหนึ่งนะคะวันนี้บ้านเงียบแสนดีอยู่กับแม่อยู่กับป้าป้าพาน แต่ตอนนี้ป้าพานไปกินข้าวอยู่ พี่เปาร้องเพลงแล้วใครจะดูแลแสนดีก็มีพี่เลี้ยงแล้วก็มีพี่เอิร์ธแหละแต่ว่าวันนี้พี่เอิร์ธไปส่งพ่อกิ๊กคุณพ่อไปเชียงใหม่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอิร์ธก็กลับมา ตอนนี้แสนดีอยู่กับแม่สองคน สองคน แต่ก็โอเค เลี้ยงง่าย อุ๊ยเสียงใครอะลูก เสียงกะทิหรือเปล่า แสนดี เสียงกะทิกับวิกเตอร์หรือเปล่าคะ ฮึ ฮึ อืม มันยังไงนะพี่กะทิกับพี่วิกเตอร์เขาจะวิ่งหนีฝนมาหรือเปล่าฝนกำลังจะตกแล้วนะ แสนดีน่ารักสุดชอบการมัดผม <laughs> ชอบการมัดผมเหรอคะ ตอนนี้หนูผมยาวแล้วนะ หนูไม่เคยโกนหัวไม่เคยโกนผมเลย ปล่อยให้ มันยาวธรรมชาติ มาเที่ยวด่านช้างบ้างนะคะเดี๋ยวให้โตก่อนนะ เดี๋ยวให้โตก่อนนะอีกนิดนึงอีกนิดนึง เฮ้อแม่ง่วงเฉยเลยใช่ ใช่ แม่หัดชิวได้ไหมฮะ อะจิว ฮัจิว คันจมูกคันจมูก ฮัจิว ฮะ ฮัจิว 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 แสนดีฮัชิวไหม แสนดีฮัชิวหรือเปล่า น่ารักมากขอบคุณครับน้องไม่โกนผมไฟใช่ค่ะตั้งแต่แรกเกิดเลยก็ไม่เคยโกนเลย น้องไม่เคยโกนผมไฟน้องไม่เคยโกนคิ้วไม่ได้ทาอัญชันด้วย <laughs> หนูว่าเป็นที่กรรมพันธุ์ค่ะเพราะว่าฝั่งบ้านเอิร์ธอะผมเยอะแล้วก็คิ้วดก อืม ได้ได้ได้พ่อมาเต็มร้อย <laughs> ได้พ่อมาเต็มร้อยค่ะ แม่คือตรงไหนบ้างเนี่ย แม่คือตรงไหนคะ คิ้วน้องสวย เนี่ยแหละ บ้านฝั่งเอิร์ธจะคิ้วสวยค่ะ ยิ่งคุณอา เอ่อ น้องพ่อคิกอะคือแบบโอ้ คิ้วเข้มมาก คิ้วต่อ หนูไม่เคยทาอัญชันเลยตอนแรกซื้อที่ทาคิ้วมาแล้วแหละ ที่มันเป็นแบบ เอ่อ เซรั่มปะที่เอาไว้ปาดคิ้วอะค่ะ แต่ว่าไม่ทันได้ใช้ คิ้วเขาขึ้นก่อน แต่มันก็มีช่วงที่แบบว่าประมาณแบบเดือนสองเดือนที่ผมเขาร่วงอะผมร่วงเป็น ทรงขุนช้างเลยอะแล้วก็คิ้วก็ร่วง แล้วมันก็ขึ้นมาพึบพับเลย น้องเริ่มทานข้าวแล้วค่ะ ทานข้าวแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ทานข้าวบด ทานแบบ อืม หลายสิ่งรวมกันปั่นรวมกัน เขาชอบกินข้าวมากกว่ากินนมนะ จ๋า จ๋าจ้า happy เหรอลูก happy เหรอคะ หนูอยากออกข้างนอกไหม แม่พาไปนะ ไปไหม ไปเที่ยวไหม ไปเที่ยวไหม ไปเที่ยวไหมก่อนที่ฝนจะตก ไปไหม แม่พาไป ไปไหมคะ เออ <laughs> ชอบออกข้างนอก ไปเที่ยวไหม ไปดูพีเตอร์พี่ทีกันไหมว่าเขาทำอะไรกันอยู่ ไปไหมคะ ไป เสียงใครไม่ใช่เสียงพี่ทีใช่ไหม ไม่ใช่เนาะ เฮ้ย มองตามด้วย ไม่ใช่เสียงพี่ทีพีเตอร์ใช่ไหม พีเตอร์พี่ทีอยู่ในบ้านแต่ว่าที่เห่านั่นเสียงใครคะ ชื่ออะไรอ่ะ น้องหมาชื่ออะไรนะ ฮะ โอ้ เหรอคะแล้วหนูเขย่งอยู่เหรอลูก ขาหนูไม่ถึงเหรอ <laughs> วันที่วันที่สิบเจ็ดมิถุนายนนี้นะคะ แสนดีมีอีเวนท์ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะพี่ๆ อีเวนต์เซ็นทรัลเวิลด์แต่ว่าเวลายังไม่ได้ระบุนะว่ากี่โมง ใครที่อยู่ใกล้ๆ หรือว่าใครอยากมาเจอแสนดีนะ มาให้กำลังใจแสนดีกันได้นะคะ แสนดีขาบอกพี่ๆสิ มาหาแสนดีกันได้นะ สิบเจ็ดมิถุนายนนะ มาเจอกันนะคะ เซ็นทรัลเวิลด์ แล้วก็พรุ่งนี้พรุ่งนี้แม่มีงานสองทุ่มครึ่งที่โรบินสันสุพรรณบุรีนะคะ ใครอยู่สุพรรณก็มาเจอกันได้นะคะ พรุ่งนี้แม่มีงานเต็มวง อะไรคะที่ที่สิบเจ็ดใช่ไหมงานแสนดี งานเป็นงานแม่และเด็กค่ะ สิบเจ็ดมิถุนายนนะคะ ไปเจอกันที่เซ็นทรัลเวิลด์ เดี๋ยวเวลาแล้วก็สถานที่ที่ที่จัดนี่คือเดี๋ยวมาบอกอีกทีใกล้ๆแล้วกันนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้รายละเอียด ใช่ไหม มาหาแสนดีกันนะคะ <laughs> มาให้กำลังใจแสนดีกันนะคะ โอ้พ่อมาแล้ว แสนดีคุณพ่อมาแล้วลูก พ่อมาแล้ว แล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เจอคุณแม่ได้ที่โรบินสันสุพรรณบุรีนะคะสองทุ่มครึ่งนะคะ สุพรรณ เขาทำปากเนี่ยเขาคันคันเหงือก ฟันจะขึ้นใช่ไหมล่ะ ฟันขึ้นมาแล้วสองเดี๋ยวขึ้นกำลังจะขึ้นอีกสอง แสนดีนี่มันตัวอะไรคะเนี่ยเห็นไหม ตุ๊กแก ตัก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 แก ตัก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 แก นี่ไงตัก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 แก ตัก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 แก รู้จักไหมคะ ตัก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 แก ตัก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 แก รู้จักไหม ตัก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  ตักแก โอ้เตรียมตัวนะตุ๊กแกจะมาแล้วนะ ตัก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  ตักแก เตรียมพร้อมนะเตรียมพร้อมนะ ตุ๊กแกจะมาแล้ว ตัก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  ตักแก โอ้ตุ๊กแกมันน่ากลัวนะ มันน่ากลัวมากๆเลยนะเคยเห็นไหม นี่ไงอยู่ที่หน้าแสนดีนี่ไงนี่ไง นี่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 เห็นไหมตัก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  ตักแก โอ้ ตักแก เฮ้ย ได้ยินเสียงไหม ยังยังยัง ตุ๊กแกยังไม่มาตุ๊กแกยังไม่มาเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมฟังนะฟังนะ ตัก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  ตักแก เตรียมพร้อมนะเตรียมพร้อมนะ เคยได้ยินไหม เคยเห็นไหมตุ๊กแกมันตัวใหญ่มากเลยมันตาโตมากเลยนะ มันร้องยังไงคะ ตัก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  ตักแก ตาแก อุ้ยคุณพ่อมา โอ้ยพี่ทีมาแล้ว
วิเต้ในบ้าน
วิกเตอร์มาแล้ววิกเตอร์มาแล้ว เตอร์มาแล้วค่ะน้องแปดเดือนแล้วค่ะคุณพ่อมาฟังตุ๊กแกไหม
นะ
แสนดีชอบเสียงตุ๊กแกมากเลย
อยู่ไหน
นี่ไงนี่ไง
ไหน
นี่ไงเสียงตุ๊กแก
เสียงเป็นยังไง
ตัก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  ตักแก อ๋อ
ตัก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 แก่ เหรอหนูชอบเสียงตุ๊กแกเหรอ
ใช่ พี่เตอร์พี่เตอร์รักน้องนะ
ตัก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 แก่
แบบหัวเราะแบบว่าเอาใจไปอะ อันดีคะ
วันนี้ไม่น่ารักเหรอ
ฮะ
ชิวไม่ไม่ขำ
ฮัชชิวไม่ขำแล้วฮัชชิว basic ไปละ อ๋อน้องมองพี่ ตัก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 แก
ตักแก่
จะกิมก็คือจิ้งจกส่วนตักเตอก็คือตักแก จะกิมก็คือจิ้งจกส่วนตักเตอก็คือตักแกตักแก ตักแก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  จะกิมก็คือจิ้งจกส่วนตักเตอก็คือตักแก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  เอ๊ะ ลำกันไหมคะ ทิ้งน้อยทิ้งหน่อยทิ้งน้อยอะทิ้งน้อยทิ้งหน่อยทิ้งน้อยทิ้งน้อยทิ้งหน่อยทิ้งน้อยทิ้งน้อยทิ้งหน่อยทิ้งน้อยอะอะทิ้งน้อยทิ้งหน่อยทิ้งน้อย แสนดี แสนดี โอ้ยที่จับนะมันตัวตุ๊กแกเลยนะ ที่แสนดีจับมันคือตัวตุ๊กแกเลยนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย แต่นี่คะเนี่ยตุ๊กแก ตุ๊กแกมาร้องไงคะ ตัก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  ตักแก ตัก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  ตักแก ปัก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 ตัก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 แก ตักแก ตักแกกินตับ หืม หัวเราะเอาใจแม่ป่ะเนี่ย อืมเดี๋ยวเดี๋ยวนะเอาเท้าขึ้นนะ เอาใส่เอาเท้าขึ้นโอเคไหมคะโอเคเนาะโอเคค่ะ ยืนได้ยืนได้ อืม เท ดะเท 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 เทดะเทดะเทดะเท เทดะอะดะจิงจิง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 อะดะจิงจิงอะดะจิงจิงอะดะจิงจิง เทดะเทดะเทเทเท อ้าวเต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  เตเตเต บ้านน้องอยู่ฝั่งขนนบ้านพี่อยู่ฝั่งคนี้ หัวสวรรค์ต้องกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที ฮึมมามาสิข้ามคลองรักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งขนนไก่โพนพี่ก็ไปฟันอ้าวพี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวันขอให้รักมันผูกพันรักกันด้วยใจอ้าวเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอ่ะเฮ้ยยาเฮ้ยอ่ะเฮ้ยยาเฮ้ย สิบสามมิถุนาปอไปตอนเอ่อตอนสองทุ่มนะคะ ขึ้นร้องสองทุ่มงานแม่พึ่งค่ะ น่ารักมากขอบคุณค่ะ แก้มแดง <laughs> นี่ไงถอดฟิลเตอร์ได้ไหม เนี่ยถอดฟิลเตอร์นี่ถอดฟิลเตอร์ค่ะถอดฟิลเตอร์หนูก็เป็นคนอย่างนี้นะคะปกติเลยนะคะแต่คุณแม่ให้ใส่ฟิลเตอร์อย่างนี้นะคะอันนี้ ฟิลเตอร์ <laughs> โอ้โห พอ TikTok มีฟิลเตอร์แล้วก็ต้องใช้ฟิลเตอร์ให้คุ้มค่า รถน้องมีล้อเลื่อนไหมเอ่ออันนี้ไม่มีค่ะอันนี้ไม่มีล้อเลื่อน แต่อันอื่นอ่ะอีกอันหนึ่งมี อันนี้เอาไว้เด้งดึง เด้งดึงเด้งดึงดาดาดึงดึงดึงอันนี้เอาไว้จำจำ <laughs> เอาไว้จำ เอาไว้จำ โอ้โหรุนแรงมากเลย จำรุนแรงมากเลยที่รักเราออกกี่โมง
รถถึงกี่โมงนะ
สองทุ่ม
เอา ประมาณ
ทุ่ม
ก่อนทุ่ม
ตอนทุ่ม
ตอนนี้น่าจะรถติด
เตเตละเตเตละเต เดเด อ้าวเตเตละเตเตละเตเทเท เทเทเท บ้านน้องอยู่ฝั่งขนนบ้านพี่อยู่ฝั่งคนี้ <laughs> อะไรคะลูก อืมโอ้โหโอ้โหโอ้โหอุ้ยยังไม่ได้เปิดแอร์เลยคุณพ่อพ่อเปิดแอร์ตัวนี้ให้หน่อยดิ ให้วันนี้แสดงเนี่ยวันนี้ถ่ายหนังค่ะวันนี้แม่ถ่ายหนังตอนกลางคืนตัวนึงก็ได้นะ วันนี้แม่ถ่ายหนังช่วงนี้แม่กำลังถ่ายหนัง Netflix นะคะ น่าจะได้ดูประมาณมิถุนายนปีหน้านะคะ ประมาณ ช่วงนี้ก็ ถ่ายถี่มาก สนุกมากเรื่องนี้ อะตึงจึงจึงตึงดึงจึงจึง Baby shark จุดจุดจุด Baby shark จุดจุดจุดอะ Baby shark จุดจุดจุด Baby shark Mommy shark จุดจุดจุด Mommy shark จุดจุดจุด Mommy shark จุดจุดจุดอะ Mommy shark ไม่เห่านะครับ Daddy shark จุดจุดจุดอะ Daddy shark จุดจุดจุดยังไง Daddy shark จุดจุดจุด Daddy shark แสนดีชักจุดจุดจุดแสนดีชักจุดจุดจุดอะแสนดีชักจุดจุดจุดแสนดีชัก น้องจอย เพลงอะไรดีนะ ไหนพี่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 มีเพลงเด็กอะไรที่แบบว่า อยากเสนอไหมคะ เอาเมื่อวานดูที่ศูนย์ราชการวันนี้ พี่พี่มีเพลงเด็กอะไรเสนอบ้างไหมอย่างเปาตอนนี้ก็มี เอ่อ อะไรต้มต้มเตรียมเตรียมออกมาโอ้ยรุนแรงมากเลย <laughs> ใจเย็นลูกใจเย็นนะโอ้เห็นป้าบีป้าบีกระโดดแซนดี้ก็เลยกระโดดตามใช่ไหมล่ะ โอ้ ป้าบีกระโดดแซนดี้กระโดดตามเลย ใช่ไหมคะ โอ้จำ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  <laughs> ป้าบีกระโดดแสนดีก็เลยกระโดดด้วย ใช่ไหมล่ะ อ่ะนี่ออกชั้นหนึ่งนะนี่ออกชั้นหนึ่งนะโอเคไหมอืม กระโดดตามป้าบีล่ะลูก <laughs> ทำไมงั้นนะอยากออกเหรอ อยากออกข้างนอกเหรอ หืม แซนดี้อยากออกข้างนอกเหรอ <laughs> โอ้บาบีกระโดด เหมือนคุณพ่อมาก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณขอบคุณใจส้มค่ะ จับปูดำเหรอจับปูดำก็ร้องอยู่นะอะจับปูดำละขยำปูนาอะจับปูมาละคว้าปูทะเลสนุกจริงเอ่ยละเลยนอนเปลชะโอละเฮนอนเปลหลับไปชะโอละเฮนอนเปลหลับไปอะยังไม่โดนใจเขา ยังไม่โดนใจคุณท่านค่ะ คุณท่านชอบเพลงอะไรคะ หึ หึ ตัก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 กูตุ๊กแกมาอีกแล้ว ตัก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  ตักแก ตุ๊กแกมาอีกแล้ว จุมปูไปไหนจุมปูไปเชียงใหม่ค่ะ ตุ๊กแกมาอีกแล้วเหรอ ตัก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  ตัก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  ตักแก ตักแก โอ้ ตักแก ตัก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  ตักแก <laughs> แต่มีเพลงไหนอีกคะนอกจากจับปูดำขย้ำปูนา ต้มต้วมเตี้ยมเตี้ยมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกไข่กันนะโอ้ยเพลงจ้าทิ้งจ้า เด็กๆทำไมชอบตุ๊กตาเหมือนกันหมดเลยใช่ค่ะวัยนี้เนาะชอบสีสันเนาะ รักลูกอะไรรักลูก คืออะไรหรอ แสนดีแปดเดือนแล้วค่ะ แสนดีเพลงนี้ไหม อ๋อแสนดีพี่กะทิไปนู่นละ แสนดีค่ะ แสนดีคะนู่นกะทิอยู่นู่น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 เห็นไหมพี่กะทิไปละ โอ้ฝนมาแล้วค่ะลูกฝนจะมาแล้วลมแรงมากเลยค่ะ แสนดีจ้ามาจะทิ้งจ้ามาจะทิ้งจ้ามาจะทิ้งจ้า จ้ามาจะทิ้งจ้ามาจะทิ้งจ้ามาจะทิ้งจ้า จ้ามาจะทิ้งจ้ามาจะทิ้งจ้ามาจะทิ้งจ้า แสนดีบอกแสนดีเป็นเจนเบต้าแสนดีไม่รู้จักจ้ามาจะทิ้งจ้า <laughs> จ้าจ้าจ้าเสียงแจ๋วอ้าวแจ๋วแจ๋วแจ๋วเสียงจอย จ้าเจาะแจ๊ะร้องเพลงชมจันทร์ <laughs> ตกใจ ที่รักเรื่องนี้ดีสนุกดีมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับคนจีนเป็นศึกขนส่งศึกอะไรศึกอะไรส่งเลยเนี่ย แต่นี่ไม่รู้ไม่รู้จักจ้ามาทิ้งจ้าเดี๋ยวลองให้ฟังใหม่ จ้ามาจะทิ้งจ้ามาจะทิ้งจ้ามาจะทิ้งจ้าเอ้าจ้ามาจะทิ้งจ้ามาจะทิ้งจ้ามาจะทิ้งจ้า จ้าจ้าจ้าเสียงแจ๋ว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 เสียงจอย จ้าเจาะแจ๊ะร้องเพลงชมจันทร์ <laughs> เจ้าขุนทองร้องไงอะ เจ้าขุนทองร้องไงลืมอะ ขุนทองร้องไงอะ คุ้นๆอยู่นะมีเนื้อมีเนื้อเจ้าขุนทองไหม พิมพ์มาให้หน่อย ตึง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  ชอบเพลง iPhone ตึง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 เอ้าตึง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